ทุกคนอยากได้ ขอให้ได้เถอะขอมีดวงแน่ อื้อโอ้ยเจ็ดแม่มึงเอ้ยมึงออกมาหาพ่อมึงเหรอสวัสดีนะครับน้องๆทุกคนวันนี้พี่ก็จะมาทำการสุ่มของใหม่นะครับโอเคเป็น ตู้อันนี้นะครับโอเคตู้อะไรไม่รู้นะครับมันจะเป็น อันนี้มันเป็นตัวอะไรไม่รู้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับมันเป็นตัวละครหรือเป็นชุดนะครับพี่ก็ไม่รู้แน่ใจเหมือนกันนะครับโอเคเราก็จะมาสุ่มกล่องแรกกันเลยโอเคว่ามันจะได้อะไรโอเคเก้าเพชรนะครับเรางบเรามีแค่ สองพัน เพชรนะครับโอเค ไปเลย ติ๊กติ๊กได้อะไรก็เอามาเถอะนะครับเฮ้ยได้แล้วโอ้ตกใจหมดเลย <laughs> เอาได้อันนี้พี่มีอยู่แล้วนะครับโอเคเราก็เก็บไว้ก่อนเนาะ โอเคเปิด สี่สิบเก้าเพชรนะครับสี่สิบเก้าเพชรเราจะได้อะไรติ๊กตอกติ๊กตอก น่าจะได้ skin ปืนโง่ๆแล้วครับโอเค เปิดไปเลยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับติ๊กตอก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  เฮ้ยสองตัวนี้มันมันเป็นอะไรอะ เดี๋ยวไม่แน่ใจนะ ร้อยเก้าสิบเพชรเราสุ่มไปมั่วเลยนะครับ ได้กล่องเดียวเองนะสองร้อยเพชร เฮ้ยได้แล้ว นี่นะที่อยากได้มันคืออะไรอ่ะ มันเป็นตัวละครหรือเปล่าอ๋อเป็นเซต อันนี้นะคือตัวละครใช่ป่ะ โรซ่าโอเคโคตรอยากได้เลยนะครับโอเคกล่อง กล่องที่เอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหกนะครับ อู้โคตรอยากได้อะหกโอเคไปกันเลย ได้กระทะนะครับโอเคเราก็ได้กระทะแตงโมไม่รู้เพชรเราจะพอไหม อยากได้อะทุกคนอยากได้ ไม่อยากได้กระเป๋าโง่ๆนะ ทุกคนอยากได้ ขอให้ได้เถอะขอมีดวงแน่ อื้อโอ้ยเย็ดแม่มึงเอ้ยมึงออกมาหาพ่อมึงเหรอ สุดท้ายเราก็ต้อง เราพี่ก็ไม่อยากพูดเยอะเนาะ <laughs> เสียเงินอีกแล้ว เสียเงินอีกแล้ว เราก็เสียเงินอีกแล้ว พี่ก็ไม่อยากเสียเงินเท่าไหร่นะ พี่เติมเอานะไม่ไม่ใช่ว่าสปอนเซอร์เติมเพชรให้นะพี่เติมสด อืม ทีแรกพี่ก็เติมเอาสองสองพันเพชรเนี่ยพี่ก็เติมสดเอาเลย เย็ดแม่ โอ้ย ออกมาแล้ว เออ ตัวละครหน้าโง่ออกมาแล้ว น้องๆก็แหกตาเบิ่ง พี่หน่ายจริงๆเลย พี่หน่าย จี เอ็ม พี่อยากตบ กก กกหู จี เอ็ม จังเลย พี่ พี่พูดมาพี่อยากตบกกหู จี เอ็ม มากเลยนะ เอ้า เป็นแค่เช็ดเหรอ อะไรนี่ พี่สุ่มเอาอะไรนี่ มันใช่ตัวละครไหม เอ้า เป็นแค่เช็ด โอ้ย พี่นึกว่านึกว่าตัวตัวละคร เอามาทำไม เอ๊ะ ตัวละครพี่ยังซื้อไม่ครบเลย ตายแล้ว เดี๋ยวพี่ไปแต่งตัวเบิ่งก่อนนะ มีแต่ชุดหน้าโง่ พี่สุ่มมาหาซี่แตกมันอะไร อู้ มันก็ มันก็จับอยู่นะ ว่ามันหน้าโง่มันก็จับอยู่นะ มีหางด้วยนะ น้องๆก็แหกตาเบิ่ง โอ้ ปัดโธ่ น่ารักเกิน โอเคนะครับ สำหรับชุดนี้เราก็สุ่มเบิดหลายบาทอยู่นะ เราไม่นับเพชร เราก็สุ่มเบิดหลายเพชรอยู่ เออ หลายบาทนั่นแหละ เราเติมเอาเนาะ เราไม่ได้ให้ใครเติมให้ ไหนทรงผมสัวๆของมัน โอ้ มันก็สัวอยู่นะ เรานี่แหละสัว ไปเติมทำไม โอเค เราจะไปสุ่มอะไรต่อ มีบัตรอันนี้โง่ๆอยู่หนึ่งใบนะครับ เพชรเราก็เอาไว้นี่แหละ เอาไว้ให้เรา ไม่รู้จะเอาไว้หาซี่แตกมันอะไร เราก็จะไปสุ่มให้มันเบิดเลยนะ ถ้ามันสิเบิดอย่างนี้ อย่างนี้ อืม อะไรก็ไม่ออก เบิดหลายเพชรแล้ว เราก็มีอยู่ร้อยกว่าเพชร เราก็ไปซื้อแนวอื่น แนวมันไม่เป็นตาซี่แตก เราก็ซื้อมาเบิดเลย เออ เราอยากได้อะไรเราเบิ่งก่อน ตัวอันนี้มันคืออะไร โอ้ ตัวละครหน้าโง่เราไม่น่าจะซื้อเนาะ เราก็มาเบิ่งของที่มันไร้สาระคือเก่านั่นแหละ ไม่มีอะไรหรอก เปิดไม่เคยได้หาอะไร อยากได้หน้ากากอันนี้แหกตาเบิ่งนะ จี เอ็ม เราเปิดได้แต่เงินสามร้อย เราดูยังไงก็เงินสามร้อย จี เอ็ม จะล็อกทำไม เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับ จี เอ็ม แล้ว จี เอ็ม จะล็อกหาซีแตกอะไร เราก็งงอยู่นะ ได้เงินหันว่าแล้วเราเปิดได้แต่เงิน เราเปิดแปดแสนครั้ง เราก็ได้เงินแปดแสนครั้ง เปิดรอบที่สองก็ได้เงินอ่ะ โอ้ย จี เอ็ม เบิ่ง เราเริ่มจะหน่าย จี เอ็ม แล้วนะ เราเปิดรอบที่สามก็ได้เงินรอบที่สามอะเบิ่งเอาโลด เราหน่ายแล้ว เปิดรอบที่สี่ก็น่าจะได้เงินที่สี่นะ โอ้ airdrop ก็โง่ๆเกิน จี เอ็ม เอาเอาโปรตีนคิดหรือเปล่า น่ะ ออกเงินอีก ออกเงิน ออกเงินให้มันเบิดซะ ให้มันเบิดซะเงินกูเนี่ย โอ้ เราละหน่าย จี เอ็ม ได้มาแค่นี้ชุดชั่วๆ เราก็ได้ชุดชั่วๆมาแค่นี้นะ ใครที่จะเติมมาสุ่มเอาก็ฝากให้คิด ก็อย่างโง่มา ก็แหกตาเบิ่งเอาเนาะ ฝากให้คิดเฉยๆ ไม่ได้บอกว่าไม่ไม่ไม่แนะนำให้เติม ก็ฝากให้คิดว่ามันสมควรไหม เบิ่งเราเป็นตัวอย่าง เราได้หาซี่แตกอะไรมา ก็ดูเอานะ ปืนระเบิดก็เอามาทำไมไม่รู้ ฝากให้คิดแค่นี้ โอเค เจอกันคลิปหน้า กดไลค์ด้วย กดติดตามให้แน่ ศูนย์ เราศูนย์แล้ว เราเว้ามานี่ เราละหน่าย จี เอ็ม เราน่าจะนอนแต่หัวเวนเลย สำหรับคนไหนที่อยากเล่นกับพี่นะ ก็แอดมาได้เลย สี่แปดแปดหนึ่งสองแปดหกศูนย์ นะครับ โอเค สามารถแอดมาได้เลยนะครับ ขั้นก็ไม่มีปัญญาเติมดู เรามาเติมเอาของซั่วๆ เราก็หมดคำสีเว้าอยู่ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย